สนาไม่รู้ในพล สวัสดีครับ สัตวแพทย์ยังทึ่ง แม่แมวคาบลูกแมวป่วย มาคลินิก ยืนเฝ้ารออยู่หน้าประตูไม่ห่าง จะไม่ใช่แมวตัวนี้นะ อันนี้แมวในพลนะครับ เอาภาพมาประกอบนะครับผม สัตวแพทย์ในตุรกี แชร์คลิป แม่แมวหอบลูกแมวป่วย ไปคลินิกรักษาอย่างเร่งรีบ ยืนเฝ้ารอลูกอยู่หน้าประตูไม่ห่าง ชั่วข้ามคืนคนดูเป็นล้าน สัตวแพทย์ในตุรกีบังเอิญถ่ายภาพสุดประทับใจได้ ขณะแม่แมวคาบลูกแมวป่วยมาหน้าคลินิก ด้วยท่าทางอ่อนแรงเหมือนมาขอความช่วยเหลือ ทีมแพทย์รีบนำแมวทั้งสองเข้าตรวจ พบว่าลูกแมวมีอาการติดเชื้อที่ตา ภาพเหตุการณ์สุดซึ้งนี้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ทันที เหตุการณ์เกิดขึ้นที่คลินิกรักษาสัตว์นะครับในตุรกี จากคลิปจะเห็นแม่แมวคาบลูกแมวไว้นะครับไว้ในปาก วิ่งตรงมาที่คลินิก อย่างรีบร้อนและตื่นตกใจ สัตวแพทย์จึงรีบเข้าตรวจ พบว่าลูกแมวมีอาการตาแดงเนาะและบวมจากการติดเชื้อ หลังจากแม่แมวได้รับการรักษาอาการก็ดีขึ้นจนกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง สัตวแพทย์ยังได้ตรวจสุขภาพแม่แมว พบว่าแข็งแรงดีเช่นกัน เมื่อลูกแมวหายดีแล้ว จึงพากลับไปหาแม่แมวที่รออยู่หน้าคลินิก จากนั้นแม่แมวก็พาลูกน้อยเดินจากไปด้วยกัน คาบลูกเดินดุยๆคาบกำแพงไปเลยนะ ไม่จ่ายค่าหมอเลยนะครับ อันนี้ในพลผู้เล่นนะครับ ไม่จ่ายค่าหมอเลย คาบลูกกลับไปเลยนะครับ เป็นเรื่องที่น่าประทับใจนะครับ หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ ก็ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามนะครับ เป็นล้านวิวเลยนะครับ มียอดเข้าชมทะลุหลักล้านภายใน 24 ชั่วโมงวันเดียว หลายคนแสดงความขอบคุณสัตวแพทย์ผ่านคอมเมนต์ เช่น ขอบคุณที่ช่วยแม่แมวผู้ห่วงใยลูกน้อย แม่แมวตั้งใจพาลูกมารักษาจริงๆ และขอให้ลูกแมวหายไวๆ คอมเมนต์นะครับ ยกตัวอย่างคอมเมนต์มานะครับ อย่างไรก็ตามบางครั้งสังเกตว่า ลูกแมวที่แม่แมวคาบมาตอนแรก กับสัตว์ที่ได้รับการรักษานั้น มีสีขนต่างกัน ซึ่งทางคลินิกก็ชี้แจงว่า แม่แมวตัวนี้จริงๆแล้วคาบลูกมาทั้งหมด 4 ตัว และขณะกำลังคาบตัวสุดท้าย สัตวแพทย์จึงเริ่มถ่ายคลิป จึงอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ ก็หมายถึงว่าไปคาบมาทั้งหมด 4 ตัวนะทยอยคาบมาเรื่อยๆ เวลาถ่ายภาพกับตอนที่แม่แมวคาบแมวตัวนั้นมาเนี่ยมันก็เลยมองเป็นคนละสีกันนะสัตวแพทย์เซลาฮานซาฮิวเผยภายหลังว่า ขณะกำลังจะเดินทางไปที่คลีนิกบังเอิญเห็นแม่แมวคาบลูกแมวมาด้วย ท่าทางที่เหมือนต้องการความช่วยเหลือ จึงรีบเข้าช่วยและรักษาทันที ตอนนั้นแค่อยากเก็บภาพไว้เป็นความทรงจำ ไม่คิดเลยว่าจะมีคนให้ความสนใจมากขนาดนี้ ทางคลินิกสัตวแพทย์กล่าวว่า หน้าที่สำคัญที่สุดของสัตวแพทย์ คือการช่วยเหลือให้สัตว์กลับมาแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นแมวจรจัดหรือว่าสัตว์เลี้ยง ทุกตัวล้วนมีคุณค่า และสมควรได้รับการดูแลเช่นเดียวกัน